ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้รอฝ้ายกำลังแก้ไขค่ะเออเดี๋ยวเสร็จแล้วฝ้ายจะรีบส่งให้ทันทีนะคะ เอา นี่
ที่คอมมันพังเพราะแบบนี้หรือเปล่าครับ
ขอโทษค่ะก็ไม่ได้ทำบ่อยซะหน่อย เอาแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ซ่อมคอมให้อ่ะ
ไม่เป็นไรครับอย่าทำพังอีกแล้วกัน
อะไรเอ่ย พังอีกแล้ว
พรุ่งนี้ไม่ต้องเอาให้ผมซ่อมแล้วนะครับเบิกใหม่ไปเลย ขอโทษนะครับเสียบสายไม่แน่นอะ
คะ
เสียบสายไม่แน่นนะครับ
เออ ขอโทษรอบที่ร้านนะคือวันนี้เราเด๋ออะ
ไม่เป็นไร รอบที่ล้าน
ดูได้ที่ Monomax ภาคไทยครบทุกเรื่อง